สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel อีกแล้วนะครับโอเควันนี้นะครับผมจะนำน้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมเคยนำมารีวิวแล้วมารีวิวอีกครั้งทุกคนงงว่าอย่างวะทำไมถึงเอาน้ำหอมที่รีวิวแล้วมารีวิวอีกก็คือตอนที่ผมรีวิวตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่ทำช่องแรกๆแล้วก็มีความงงงงวยไม่รู้จะพูดยังไงวกไปวนมาแต่ตอนนี้ถามว่ามันดีขึ้นไหม <laughs> มันก็ดีขึ้นนิดนึงนะแต่ว่า ผมก็อยากจะพูดถึงเขาอีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่า เขาเนี่ยตัวนี้นะครับนั่นก็คือ MOSCHINO TOY 2 ครับน้องหมีน่ารักสุด cute ของเรานะครับผมตอนนี้บล็อกเกอร์ต่างๆเริ่มจะออกมาชื่นชมเขาไม่ว่าจะช่องแบบ คือช่องต่างๆที่เขาชอบ niche brand อะต่างก็อาจจะมาพูดถึงตัวนี้บ้างแล้วนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนเป็นเรื่องจริงครับ ตอนแรกนะครับเขาออกมาแบบนี้ซึ่งผมเองอ่ะเป็นคนที่หลง packaging ผมรู้สึกว่า packaging แบบนี้มันน่ารักมันน่าซื้อสำหรับผมนะครับผมแล้วก็หลายๆคนแต่สำหรับคนที่รักใน niche brand หรือสำหรับคนที่เล่นแบรนด์ที่ไปไกลแล้วอ่ะเขาจะมองแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มีความกินก๊อกกินกล่องแก้วแบบว่าเป๊วๆอ่ะดูแบบไม่น่าจะน่าสนใจ แต่สำหรับผมมันน่าสนใจเพราะ packaging แล้วหลังจากที่คนได้ใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับตัวนี้กลับได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรไปชมกันครับ โอเคครับสำหรับ MOSCHINO TOY 2 นะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปมันก็คือ Main Course ซึ่งผมไม่อยากจะพูดซ้ำอีกทีหนึ่งให้คุณมองตรงนี้ครับปิ้งนะครับผมก็จะพูดความรู้สึกเอาความรู้สึกจากคลิปนี้ไปเลยนะครับก็จริงๆแล้วมันก็จะออกแนวเป็นแนว fruity เป็นแนว floral เป็นแนว fresh กลิ่น sweet กลิ่น citrus อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคแต่ว่าที่สำคัญในกลิ่นนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันมีความละมุนมีความแบบหอมมีความน่ารักมีความน่าใช้นะครับผมเรามารู้จักโน้ตดีกว่าครับโน้ตน้ำหอมสำคัญกว่า main course สำหรับผมนะ top note นะครับจะเป็นกลิ่นแอปเปิลครับแล้วก็เป็นกลิ่นของ mandarin orange แล้วก็มีกลิ่นของดอกแมกโนเลียครับผมโอเคส่วน middle note เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นของ white currant peony jasmine นะครับส่วน base note จะเป็น musk sandalwood แล้วก็ amberwood นะครับโอเคก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปนี้แล้วก็ด่าผมว่าผมมองอะไรก็คือผมสายตาสั้นมากๆดังนั้นผมพยายามจะมองเลนส์กล้องแต่บางทีผมมองไม่เห็นเพราะว่าหน้าจอมือถือเป็นสีดำนะครับโอเคนะตามนั้น ฉีดเลยครับ คือมันเป็นกลิ่นที่ผมค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับเขาเพราะว่าผมใช้มันนานมากๆแล้วนะครับก็คือตั้งแต่คลิปแรกที่ออกมาน่าจะประมาณ4เดือนแล้วนะก็ใช้มา4เดือนแล้วอ่ะแล้วน้องชายผมก็ชอบมาก ผมก็เลยได้กลิ่นนี้บ่อยๆนะครับ กลิ่นเปิดตัวนะครับมันจะเป็นกลิ่นที่หลงรักได้ไม่ยากเลยกลิ่นมันจะออกแนวเป็นแอปเปิลครับแต่ว่าความรู้สึกผมอ่ะมันเป็นแอปเปิลที่เป็นแอปเปิลเขียว แล้วก็เป็นแอปเปิลที่กลั้วมากับความเป็นหมากฝรั่งเป็นแอปเปิลที่เหมือนกับว่ายางลบตอนเด็กเคยเห็นยางลบหอมๆไหมครับที่เป็นรูป A B C อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นรูปผลไม้ที่ตอนเด็กเราใช้กันนะครับ กลิ่นมันจะเป็นแอปเปิลที่เป็นขนมมีความเป็นเยลลี่ครับ ส่วนความสดชื่นของความเป็นส้มเนี่ยผมว่าเขาตีคู่มาด้วยกันแต่ความเป็นแอปเปิลของเขาอ่ะชัดเจนมากกว่านะครับก็เลยทำให้กลิ่นแบบส้มความ citrus มันไม่ได้ออกมาขนาดนั้นอ่ะมันมีความ sweet มากกว่า ใช่ แล้วก็มีความแบบว่า ผมไม่เคยได้กลิ่นแมกโนเลียจริงๆผมต้องพูดตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นของดอกไม้ขาวที่มีความละมุนมีความหอมนะครับดังนั้นเมื่อความละมุนมาเจอกับความหอมแล้วก็มาเจอกับความกลิ่น fruity อ่ะกลิ่นตอนแรกหลงรักได้ไม่ยากมากครับ โอเคหลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับความเป็น fruity ของเขาจะเริ่ม die down ลงนะครับพอถึงกลิ่นกลางเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า มันมีกลิ่นของ peony ใช่ไหม peony เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่คล้ายกับกุหลาบครับเป็นกุหลาบอีกแนวหนึ่งนะกลิ่นใกล้ๆกันนะครับกลิ่นเขาจะมีความละมุนมากขึ้นมีความ musky มากขึ้น ความเป็น white currant นะครับน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่า เบอร์รี่นะครับตระกูลเบอร์รี่เบอร์รี่อย่างเงี้ยกลิ่นมันก็จะมีความแบบ อาจจะไม่ได้สว่างเท่าตอนแรกทึบลงมาหน่อยแต่ว่าเป็นกลิ่นที่หอมแล้วก็มีความหรูครับเนี่ยความแปลกของน้ำหอมตัวนี้ก็คือตอนแรกมันมีความสดใสมีความเด็กน้อยใช่ไหมแต่พอถึงกลิ่นกลางกลิ่นปลายเขาจะมีความหรูหราขึ้นมาครับเป็นอารมณ์แบบ มันไม่เชิงว่าแป้งอะแต่มีความหรูหรา มีความเรียบหรูมีความดูแพงกว่า packaging ที่หลายๆคนบอกว่ามันดูกินกล่องแก้วแต่สำหรับผมมันโคตรน่ารักเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับกลิ่นที่เขาบอกก็คือมันจะเป็นกลิ่นแนวมัสถูกต้องครับมัสจะสื่อไปถึงแป้งๆได้แล้วก็มีกลิ่น sandalwood แล้วก็ amberwood พวกยางไม้อะไรเงี้ย ผมไม่รู้สึกถึงสิ่งเหล่านั้นมากเท่าไหร่ส่วนมากสุดท้ายจะเป็นกลิ่นมัสมัสนะครับคือถ้าให้ผมพูดถึงว่ากลิ่นเนี้ยคุณจะนึกถึงอะไรให้นึกถึง MV เพลง On the Ground ของ Rosé ครับ Everything I need is on the ground ก็คือตอนที่ลอยขึ้นไปอ่ะอารมณ์แบบว่าโฆษณาน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะช่วงที่ Rosé ลอยขึ้นไปมันกลิ่นประมาณนั้นเลยเป็นความแบบลอยๆหอมๆแบบ มีความแบบหรูหรานะครับโอเคการกระจายตัวของกลิ่นนี้นะครับช่วงแรกๆกระจายตัวเป็นมวลครับคือ30นาทีแรกถึง1ชั่วโมงอ่ะคุณจะได้กลิ่นประมาณสุดแขนคนที่อยู่รอบข้างเราจะได้กลิ่นเราแน่นอนนะครับเหมือนเต้นเลยแต่หลังจากนั้นนะครับพอถึงกลิ่นกลางๆของเขาอ่ะ ประมาณช่วงแบบ1ชั่วโมงไปแล้วอ่ะประมาณ1ศอกจะได้กลิ่นของเราครับแล้วก็คนที่เข้ามาใกล้เราถึงจะได้กลิ่นเรานะครับแต่เป็นกลิ่นที่ไม่เวียนหัวนะก็เลยทำให้รู้สึกว่าการกระจายตัวของเขาอ่ะต่อให้มันกระจายตัวแรงเป็นมวลขนาดไหนมันก็ไม่เวียนหัวครับนี่คือข้อดีของเขา ต่อไปนะครับใช้กับใครได้บ้างผมมองว่าเป็นกลิ่นที่ อาจจะมองถึงความเป็นผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายก็ใช้ได้ครับน้องชายผมบอกไปแล้วครับว่าชอบกลิ่นนี้มากเพราะฉะนั้นผู้ชายก็สามารถใช้ได้มันมีความแอบยูนิเซ็กอยู่ในตัวนะครับเพราะว่าเป็นกลิ่นที่สะอาดมีความสดชื่นมีความ Fruity fruity แบบน่ารักน่ารักแต่ก็มีความเรียบหรูครับดังนั้นถ้าคุณจะใส่ไปทำงานใส่ได้ครับสักประมาณ 2-3 สเปรย์อะไรอย่างเงี้ยครับไปทำงานไปเรียนแต่ถ้าคุณทำงานในห้องที่เป็นห้องแอร์แล้วก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันต้องแบบอึดอัดกันมากนักอ่ะคุณสามารถสเปรย์สิ่งนี้ 5-6 สเปรย์ได้เลยครับแบบสบายๆไม่มึนหัวไม่เวียนหัวไม่รบกวนใครนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับตอนเย็นหรือระหว่างวันถ้าคุณจะไปเดทนะครับกลิ่นนี้สามารถไปเดทได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับทั้งนี้เดทนั้นจะต้องเป็นเดทที่แบบว่าไม่ใช่ไปเดทในผับเข้าใจไหมผมหลายคนอาจจะงงว่าเดทในผับมีด้วยเหรอมีเนี่ยก็เดทในผับมาแล้วนะครับดังนั้นนะครับการเดทตอนกลางวันไปทานข้าวตอนกลางวันไปทานข้าวตอนเย็นได้ครับ work โอเคเลยไปดูหนังได้ครับแต่ถ้าคุณจะไปเที่ยวผับผมรู้สึกว่ากลิ่นเขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบ baby เกินไปอาจจะต้องหลายสเปรย์หน่อยซึ่งมันไม่คุ้มนะครับถามว่าได้ไหมได้แหละแต่ว่า มันเปลืองนะครับผมก็เลยไม่แนะนำให้ใช้น้องคนนี้ไปผับนะครับผมแล้วก็ในงานทางการมากๆใช้ได้ครับอย่างที่บอกอ่ะในความแบบ กลิ่นน่ารักของเขามีความเรียบหรูซ่อนอยู่ดังนั้นงานทางการงานแต่งงานบุญงานบวชสามารถใช้กลิ่นนี้ได้ตอนกลางวันไม่มึนหัวครับแต่ถ้าเป็นตอนกลางวันอ่ะคุณจะต้องลดสเปรย์ลงนิดนึงนะก็ต้องดูว่าถ้าสมมติว่าไปเดินตลาดหรือไปงานบวชที่ต้องรำเซิงเต้นรำอย่างนี้นะครับผม2สเปรย์ก็พอไม่งั้นอ่ะพอมันไปเจอแดดมันอาจจะมึนๆได้แล้วแต่คนผมไม่มึนแต่คนอื่นคนรอบข้างอาจจะมึนนะครับการออกกำลังกายผมว่ากลิ่นนี้สามารถใช้ไปออกกำลังกายได้ครับ ถ้าคุณจะไปออกกำลังกายเลย2สเปรย์พอนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าคุณจะรอกลิ่นกลางเนี่ย3สเปรย์4สเปรย์ก็ได้อยู่สำหรับการไปออกกำลังกายนะครับไม่มึนหัวไม่เวียนหัวแน่นอนความติดทนนะครับส่วนตัวผมมองว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างที่จะติดทนในระดับหนึ่ง 5-6 ชั่วโมงได้อยู่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณสเปรย์ดีๆแบบสเปรย์ย้ำๆหน่อยแต่ละจุดคุณเบิ้ลนะครับกลิ่นนี้จะลากยาวไปถึง 7-8 ชั่วโมงได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับไหวไหมกับกลิ่นที่มันจะตีเป็นมวลมากกว่าปกตินะครับดังนั้นความติดทนแบบนี้ความคุ้มค่าและราคาของเขาผมรู้สึกว่าคุ้มค่าครับเป็นกลิ่นที่
Oh my god.
ใช้ได้หลายโอกาสใช้ได้หลายงานซื้อเป็นของขวัญก็ได้ตกเด็กได้ตกผู้ได้ดังนั้นคุ้มค่าซื้อเถอะนะครับถ้าคุณแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะมีน้ำหอมตัวหนึ่งที่แบบใช้ได้หลายๆโอกาสตัวนี้ตอบโจทย์คุณครับโอเคผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนไม่มากไม่น้อยแล้วมันก็น่าจะดีกว่าคลิปที่แล้วนะครับอาจจะไม่ดีตรงที่ผมมองไม่เห็นเลนส์กล้องแล้วก็งงๆอยู่อะไรเงี้ยโอเคอันนี้ก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ใครมีความรู้สึกหรือเคยใช้ตัวนี้แล้วเป็นยังไงมิ้นบอกกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ